สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้ก็ มาพบกับช่องพ่อบ้านนารา Channel อีกแล้วพี่น้อง วันนี้ก็สิมาอัปเดตบ้านคือเก่าพี่น้องอย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อ ใครเข้ามาเห็นคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามให้นะครับ พาอัปเดตบ้านมื้อนี้ บ้านยังทันได้เฮ็ดแล้วเนาะพี่น้องแต่ว่าอัปเดตให้เบิ่ง ว่ามันคืบหน้าไปถึงไหนแล้วนะ ไปเบิ่งรับชมนำกันพี่น้อง ตรงนี้ก็เป็นบ่อพักบ่อเกอะพี่น้องเอ้ยเฮ็ดยังบ่แล้วอยู่พุ่นน่ะ นี่แหละ ดินก็ยังเต็มคือเก่าอยู่เพราะว่าสิได้ถม ให้มันเท่าๆกัน นี่เลยมาอัปเดตให้เบิ่ง นี่ก็ก่อขึ้นแล้วพี่น้อง ก่อขึ้นสุด สุดคานตรงข้างบนนี่พี่น้องนี่ จากข้างล่างขึ้น นี่ หม้องนี้ก็สิก่อขึ้นไปสุดคานคือกันพี่น้อง แต่ว่าหม้องนี้ หม้องนี้สิเป็นประตูเข้ามา เฮ็ดเป็นประตู ประตูออกมา มาหม้อง ปล่อยทุกข์หรือว่าชักโครกตรงนี้ ข้างในก็จะเป็นอ่างเดี๋ยวพาเข้าไปเบิ่งข้างในพี่น้อง ตรงนี้ก็จะเป็น หม้องอาบน้ำข้างนอกเวลาเฮา เวลาเล่นน้ำนะพี่น้องเวลาน้องเพิ่นเล่นน้ำบ่ เพิ่นก็สิมาล้างตัว สิล้างตัวตรงนี้นี่ ฝักบัวก็สิลงมานี่ฝักบัว ก็สิแบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งไอ้ หม้องนี้หม้องอาบน้ำล้างตัวหม้องนี้ก็สิเป็นไอ้ กระถางดอกไม้ เดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆพี่น้อง นี่เข้ามาในห้องน้ำ ตรงนี้ ตรงนี้ก็สิเป็น อ่างอาบน้ำ ช่างมันก็เฮ็ดงานอยู่พี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นใยแก้ว กันความร้อน หรือว่าฉนวนกันความร้อนพี่น้อง แต่ว่าฝุ่นไอ้ตัวน้ำมันใยแก้วมันคัน ถ้าโดนตัวนี่คันมากเลย ไอ้หน้าต่างนี่ก็เสียวออกพี่น้อง ตู้หน้าต่างนี่ นี่แกะเอาเบิดนี่ นี่ก็จะเอาออก ใครอยากได้ติดต่อได้นะครับหน้าต่าง อันนี้จะเป็นบานใหญ่ นี่บานใหญ่ สูงพี่น้อง บานใหญ่ นี่บานมันสูง อยู่ใกล้บ้านก็จะเอากลับบ้านนี่พี่น้อง ไป ไปติดอยู่บ้าน ว่าเขาก็คัดเช็ดออกดีก็จะงามคือเก่า ว่ามันเป็นพลาสติก เป็นพลาสติก ตรงนี้ก็จะเอาออก ตรงนี้ เปลี่ยนประตูใหม่เปลี่ยนประตูเข้า อัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆพี่น้อง บางนี้ก็จะก่อออกมาอีก ตรงนี้ ก่อมานี่ก่อไปนี่พี่น้อง ก่อไปนั่นขึ้นไปพุ่น ขึ้นไปข้างบน เห็นบ่ไปส้นข้าน ส้นข้านลงมานี่ ในตรงนี้ก็จะเป็นกระจก น่าจะประมาณนี้ นี่เป็นประตู ประตูเปิดเข้ามาห้องชักโครก เดี๋ยวพาไปเบิ่งไอ้ มุงหลังคาเมื่อวาน ว่ามุงหลังคาจะได้แก้อยู่พี่น้อง ว่าเขาเจ้าเฮ็ดผิด เนี่ยจะได้แก้ตรงนี้พี่น้อง แก้ตรงมุมเนี่ย มุมนี้มันหักมันบ่ได้ทาบเข้ากับอัน ปูนพี่น้อง ก็เจ้าเฮ็ดงอออก ให้เบิ่งข้างล่างพี่น้อง เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้พี่น้อง จริงมันต้องทาบกบเขาเลย อันนี้มัน มันเป็นงอออก ต้องได้เฮ็ดใหม่ ได้แก้ใหม่ เป็นไงบ้าง เดี๋ยวพาไปดูห้อง อีกห้องหนึ่ง เป็นห้อง เก็บของห้องเล็กๆแต่ว่าน้องจะจะทำเป็น ห้องรองเท้า จะเดินเลาะเตาะไปข้างบ้านนี้พี่น้อง ว่าเดิน ทะลุข้างบ้านได้ พาไปดู เดี๋ยวตรงนี้ก็จะให้เขาเท นี่ เวลาเขาเทมันจะเทเท แต่ก่อนมันอยู่นี่ แต่ก่อนต้องก่อนอยู่นี่นี่ เขาก่อขึ้นมานี่ ก่อขึ้นมานี่ ไปชนนู่นชนชนคานนะพี่น้อง นู่นชนคานนะ เห็นไหมคาน นี่คานตัวนี้ยาวไปนู่น มันจะไปสุดนู่น เสร็จแล้วก็ลงมาตามเสาพี่น้อง นี่รอยรอย รอยที่ก็ก่อขึ้น แต่ว่านี่ขยับเข้าไปอีกมันเลยเป็นห้องเล็กน้องก็เลยให้ทุบฝั่งสวนอีก เป็นโรงจอดรถพี่น้อง นี่ก็ ที่ชาร์จรถ เป็นรถไฟฟ้า ตรงนี้ก็เป็นโซลาร์เซลล์ แต่ว่าจะได้ทำใหม่หมดพี่น้อง รอให้เขามาดูว่าแผงไฟไปถึงไหน นี่ละห้องนี้ละพี่น้อง ห้องนี้จะได้ ทำเป็นห้องเก็บรองเท้า ก็จะกั้น จากขอบนี่พี่น้อง นี่จากขอบนี่ไปนู่น กั้นปึ๊บ แล้วก็โค้งไปหาประตู ฝั่งนี้ก็ ก่อไปนี่มานี่ มันก็ เป็นเบาแหว่ง พาไปดูข้างในอีก นี่ก็ทำใหม่หมดแล้วพี่น้องดูสายไฟระยงระยิง รื้อออกต้องได้ทำใหม่หมด อันนั้นก็เป็นห้องชาร์จไฟฟ้ามันจะได้ถอดออกหมด ทำใหม่หมดทุกอย่าง อันนี้ก็ให้เขามาสกิมทาแบบนี้ครับ นี่ขาวๆเดี๋ยวเราจะทา วันนี้เห็น ผู้รับเหมาเขาว่าจะ น่าจะ น่าจะเอาออกพี่น้องกระจกพวกนี้จะทำทึบ เสียดาย จะเป็นที่บ้านถ้าอยู่ใกล้บ้านนี่กลับบ้านนะครับ มันอยู่ไกล นี่ก็ มี เท่านี้แหละพี่น้องอัปเดตให้ดูแต่ละวัน ไฟนี่ก็จะรื้อออกหมด ไฟ สายระโยงระเยงอยู่นะ รื้อออกหมด เพราะว่าเมื่อวานเขามาดูแล้วต้องเดินเป็นเดินไฟสามเฟส อันนี้มันเข้าเฟสเดียวมันก็เลยไฟมันเลยตกเวลาทำงานเวลา เครื่อง เครื่องทำงานนะ มันเครื่องบ่อปลามันเครื่องไอ้สระว่ายน้ำมันทำงานแล้วไฟตก อันนี้แอร์ก็จะเก็บ รอยก็ถอดออกให้เป็นรูเข้าไปนู่น อันนี้ก็ จะทำเป็นที่นั่งเห็นพี่ เห็นพี่ตูบอกว่าผู้รับเหมาเขาว่าทำที่นั่งตรงนี้ อันนี้ก็ทาสีเสร็จ แล้วก็ทาสีอีกพี่น้อง หน้าต่างก็ออก หน้าต่างไว้ไว้นู่นสองอัน หลังคามุงเสร็จเรียบร้อย
อะไรนะ บางคือถ้าคืออะไรเลย
เดี๋ยวก็จะ ทาสีเสร็จแล้วก็จะ มุงฝ้า อันนี้ก็รอรื้อออกพี่น้อง เป็นห้อง คอนโทรลเกี่ยวกับ เครื่อง ของบ่อเออของสระว่ายน้ำ มุงหลังคาก็อย่างนี้แหละพี่น้อง ว่าทำผิดแต่แรกที่ที่จริงมันต้องยื่นออกมาสักประมาณแผ่นหนึ่ง กันศาสตร์อันนี้ไม่ยื่นออกมาเลย ก็เลยเป็นแบบนี้ แต่ว่าจะได้มุงหลังคา ตรงนี้ก็จะเทพื้น นี่ตรงนี้เทพื้นหมดพี่น้องทำใหม่หมดเลยนี่ รื้อออกแล้วก็เทพื้นใหม่ นู่นไปถึงนู่นพี่น้อง อาจจะไปถึงก๊อกน้ำนู่นแหละ วันนี้พ่อบ้านก็ มา อัปเดตให้ดูพี่น้อง ฝากพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาชม เข้ามาเห็นคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามในช่องพ่อบ้านดารา Channel ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดต เรื่อยๆให้ให้พี่น้องได้ดูครับ วันนี้พ่อบ้านก็ขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ